สวัสดีครับ ตำหัวปลีนะครับ ตำหัวปลี ใส่มดแดงกินแซ่บๆนะครับ นี่ครับหัวปลี น้ำปลาร้า ตำเครื่องนะครับ อะไร อะไรนะ ฮะ
ดูไปด้วยเผื่อแม่โทรมา
เผ็ดจัดเลยแหละ ใส่พริกเยอะ ใส่พริกเยอะ สับสับ ตำเลย โอ้ กระเทือนเดี๋ยวเปลี่ยนที่ใหม่ ตำใส่มดแดงจะเข้ากันมากนะครับเพราะว่า หัวปลีมันฝาดมดแดงมันเปรี้ยว ใส่มดแดงนะครับผม <laughs> เอาเปรี้ยวๆ เติมอีกนิด ผงนัว ใส่น้ำตาลทรายนะครับ น้ำปลาร้า เบิ้ง น้ำปลา ครับผม แซ่บๆ นะครับ นี่ครับผม แซ่บๆ ชิมเบิ้ง ชิมเบิ้ง จัดจ้าน เปรี้ยวเผ็ด อร่อยนะครับ จบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ